สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะฮะที่เพจปืนแบล้งค์กันนะครับผมอยู่กับผมนะครับกับบูมแบล้งค์กันในรอบจัดส่งของวันที่ 5 พฤศจิกายน 2563 นะครับ วันนี้ก็มีทั้งหมด 3 กระบอก 3 กระบอกนะครับผม 3 กระบอกนะ 2 ท่านนะครับผมนะ 3 กระบอก 2 ท่านนะครับผมนะฮะโอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ มีอะไรบ้างนะครับผม อ่ะ ตัวแรกเลยนะฮะเป็น Z88 นะครับ หรือทรง Walther P99 นั่นเองนะครับ ของแบรนด์ Beretta สีดำ นะฮะซึ่งขอบพระคุณลูกค้าท่านนี้มากคุณเกียรติกรนะครับ ซึ่งจัดไปทั้งหมด 2 กระบอกรวดเดียวเลยทีเดียวเลยนะฮะกับ Glock 19 Kuzey นะครับผมพร้อมลูกทั้งหมด 8 นัดรวมกันนะ อันนี้ 5 อันนี้ 3 นะครับนะฮะโอเคต่อไปก็เป็นของคุณ ทีคายุนะครับ น้องที่น่ารักคนหนึ่งนะครับผม จัดกระบอกที่ 3 แล้วเนาะ กระบอกที่ 3 หรือ 2 3 นะครับ กระบอกที่ 3 นะของน้องทีคายุนะครับทานาฤทัยนะครับ เป็นลูกโม่นะครับสมิธ M60 นั่นเองตัว 2 นิ้วสีดำนะครับผมเป็นสีดำเงานะครับ สีดำมาเป็นรมดำนะครับผมดำเงาประกับลายไม้กระดุมทอง 2 ด้านนะครับ แล้วก็ยิงตา Smith and Wesson นะครับ ตรงนี้ยิง 38 and Smith Wesson SPL นะครับผมยิงเหมือนปืนจริงนะครับ แต่ตรงนี้ยังบอกว่าเป็นคอ 9 มม RK หรือ PAK อยู่นะครับ อันนี้เป็นลูกแบงค์นะ ส่วนนี้ก็ Made in USA นะครับ ยิงให้ด้วยเหมือนกันนะครับ ถือว่าสวยงามสมิธ มี 4.1234 นะครับ สวยงามมากนะครับผมเป็นลูกโม่ 2 นิ้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องระบบการลูกโม่ไม่มีอะไรมากนะครับ น้องไม่เอากระสุนนะ แต่จะใส่ให้ดูนะครับ ปลอกทอง 9 มม PK ใส่ได้ ปลอกเงิน 9 มม PK ใส่ได้นะครับ นี่นะครับ ยิงได้แน่นอนนะครับ ถ้าใส่สนิทอย่างนี้นะครับผมนะ นี่เรียบร้อยนะครับ ถือว่าสวยงาม นะฮะเวลาคัดปลอกก็เทออกมานะครับ ถือว่าก็ไม่น่าเกลียดอะไรเทออกมานะครับ โอเค เดี๋ยวเราดูเรื่องระบบกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับมีระบบ Double Action นะครับ จะยิงทั้งหมด 6 นัดนะครับ 1 2 3 4 5 6อ่ะไม่มีเกิดเหตุการณ์ผิดปกติอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็หมายความว่าปืนปกตินั่นเองนะฮะเพราะว่า 6 นัดโม่มี 6 นัดนะครับ เบิ้ลให้อีก 1 2 3 4 5 6 นะครับ นกสับยิงได้ปกตินะครับ ทั้ง 6 นัด เดี๋ยวเรามาลองดูเริ่ม double single กันบ้างนะครับอ่ะ นิ้วมือ 1 นะครับผมนัดที่ 1 2 นะครับผมสังเกตที่โม่ด้วยนะครับ 3 นะครับ หมุนลูกดอกนะครับ 4 นะครับผม นี่นะครับ 5 นะครับลูกท้าย 6 นะครับ แถมให้นะครับอ่ะ นะครับโม่หมุนครบวงรอบนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับนี่ดูนะครับนกสับทำงานได้ปกติเลยนะครับผมอ่ะถ้าเราไม่ปกติก็คือเราไปเบิ้ลนะครับนี่ถ้าเป็น double check อย่างนี้ ไม่ได้นะครับผมจะต้องให้เขากลับคืนสู่ล็อกเขาก่อนนะครับเป็นจังหวะของเขาอย่าไปรัวจนแบบเนี่ย มันเช็คแล้วมันตายนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ไปสุดของมันของไกที่มันจะดีดกลับไปถึงเข้าล็อกมันนะครับไม่แนะนำนั่นเองนะฮะ โอเคอ่ะมีอะแดปเตอร์ด้วยลืมนะครับของน้อง TKU นะครับอะแดปเตอร์ตรงรุ่นนะครับ ลูกโม่ตัวนี้นะครับของ Eco ไม่มีแส้มาให้นะครับไม่เหมือนตัวอื่น นะครับแต่มีอะแดปเตอร์มาให้นะฮะ บางตัวก็ไม่มีนะอะแดปเตอร์ <laughs> ต้องทำใจนะครับบางตัวไม่มีเลยนะฮะ โอเคผ่านไปนะฮะ ต่อไปเลยนะฮะก็เป็น Glock 19 นะครับ Gen 3 ของ Kuzey ซึ่งใกล้จะหมดเต็มทนแล้วนะครับเหลือไม่กี่ตัวแล้วนะครับผมรีบไขว่คว้ากันเรียบร้อยนะครับก่อนที่จะหมดเหมือน a x a Glock 17 นะครับตัวนี้นะฮะเป็น Glock 19 Gen 3 นะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับผมเรามาลองดูเรื่องสไลด์กันนะครับ ว้าวเสียงสไลด์ ค่อนข้างที่จะไม่ติ้งนะแต่ว่าก็ยังเพราะ มีแบบฉบับของ การเป็นเหล็กที่กระทบกันอยู่นะครับอ่ะฟังนะฮะ ก็ถือว่ายังเพราะในระดับหนึ่งนะครับเมื่อเราใส่แมกกาซีนลงไปไม่มีลูกนะครับลูกหมดสไลด์ค้างแน่นอนนะครับ ดันคอนขวาสไลด์ลงได้เลยนะครับแต่ต้องดึงช่วยนิดนึงนะครับผม นะฮะดึงช่วยนิดนึงนะฮะ ขอลั่นไกทิ้งก่อนนะครับไม่มีลูกนะโอเค เดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องการคัดปอกกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับคุณเกียรติกรนะครับโอ้โห จัดหนักทีเดียวก็2ตัวเลยนะฮะรอบวันที่5พฤศจิกายนนี้นะครับ ขอบพระคุณจากใจเลยนะฮะอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องการคัดปอกกันนะครับถ้าคัดทางนี้จะไม่เห็น ช่องคัดปอกที่จะเปิดออกข้างบ้านมันอยู่ในนี้เดี๋ยวผมจะย้ายฝั่งมาด้านนี้นะครับมาลองดูกัน3นัดนะครับ1 magazine 1นะครับผม2นะครับผม3นะฮะลูกสุดท้ายแรง recoil นะครับลูกหมดสไลด์ค้างด้วยนะครับอย่างที่เห็นเลยเสียงสไลด์เพราะนะครับผม เช็คนะครับไม่มีลูกในรังเพลิงลั่นไกได้นะครับโอเค นะฮะ สวยงามนะครับ ต่อไปนะฮะเป็น Z88 นะครับพร9มของแบรนด์บาเรด้านะครับ ซึ่งราคาเบาบางเบามากนะครับแต่ด้วยเรื่องระบบที่แบบว่ามี double action ด้วยนะครับเป็นตัวนกในที่มี double action และลดนกได้นะครับแต่ <laughs> ผมไม่อยากจะพูดเลยว่าลดนกมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะฮะเพราะว่ามันมีอะไรมันมีระบบ double action นั่นเองนะฮะไม่ว่าคุณจะลดนกแล้วมันก็ยิงได้เลยนะครับผมนะฮะซึ่งมันไม่มีผลเลยนะครับตัวลดนกที่มันมาให้เนี่ยนะฮะ ดูนะครับเวลาลดนกนะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับอ่ะ ไม่มีปุ่มปลด magazine นะครับผม นี่ปลดด้านนี้นะครับเห็นไหม จะเป็นตัว ปลดนะครับ อยู่ตรงโก่งไกนั่นเองนะครับผมนี่นะครับ ดันลงนะครับผมให้ดูชัดๆดันตรงนี้ลงนะครับผมจะดันอีกฝั่งเลยเห็นไหม เห็นว่ากิริยามันแปลกๆไหมเห็นไหม <laughs> นี่คือตัวปลด magazine นั่นเองเห็นไหม เนี่ยผมกดลงอยู่เห็นไหมนี่แหละครับคือตัวปลด magazine นะครับ เวลาปลด magazine ก็ใช้นิ้วชี้กดลงมา ซึ่งมันอันตรายนะ สำหรับคนที่มือใหม่นะมือมันเข้าโก่งไกพลาดไปดันปั้งเลยนะครับ ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับผมเวลาถอด magazine นะฮะ อ่ะ เสียงสไลด์เพราะนะครับผมอันนี้ผมขึ้นลำแล้วนะครับ มาดูฟังเสียงตอนลกนกกันนะครับ กดตรงนี้ เห็นไหม นกลดลงไปแล้วนะครับ เป็นนกในนะ ไม่มีนกนอก แต่ ตัวนี้ลดนกก็เท่านั้น นี่ เห็นอะไรไหมมันเป็นระบบ double action นะครับผมไม่รู้ว่ามันจะมีลดนกมาเพื่ออะไรนะฮะ นะครับผมมันเป็นระบบ double action นะครับผมต่อให้ลดนกมันก็ยิงได้เลยนะครับ เนี่ยคุณขึ้นลำนะครับผม ลดนก อ่ะ ปั้งอยู่ดี <laughs> ผมไม่รู้ว่ามัน save อะไรนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เข้าโก่งไกมันไม่ลั่นแน่นอนนะครับ ก็อันนี้อาจจะเป็นการตกหรือเปล่า อันนี้อาจไม่แน่ใจอาจจะเป็นเบื้องลึกเบื้องหนาอะไรของเขานะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะขึ้นลำนะครับ เราไม่ได้ลดนกใช่ไหม ไม่ได้เข้าโก่งไกแหละแต่ถ้าตกแล้วอาจจะลั่นก็ได้นะครับ อาจจะขึ้นลำแล้วก็กดลดนกไว้อาจจะไม่ลั่นนะครับ ยกเว้นเราจะเข้าโก่งไกแล้วก็ลั่นอย่างนี้นะฮะโอเค ก็ เรียนรู้กันไปนะฮะโอเค เรียนรู้กันไปลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ ถอด magazine อะไรนี้ถ้าเราไม่กดเห็นไหม magazine ไม่สามารถเอาออกได้เลยนะครับผม อ่ะกดลงมานะครับ magazine เอาออกได้ เสียงสไลด์เพราะนะ ผมชอบมากเลย เนี่ยสุดยอดเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องการคัดปลอกกันผมขอลั่นทิ้งก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะฮะแต่จริงๆมันก็ไม่ปลอดภัยนะเป็นพวก double action เนี่ย นะฮะต้องเข้าใจ magazine นุ่มนะครับผมนุ่มนะฮะใส่ได้แบบชิวๆเลยนะฮะ อ่ะตัวนี้เน้นย้ำให้ใส่กระสุนปลอกทองหรือแรงบาร์สูงๆนะครับลูกสุดท้ายถึงจะขัดปลอกนะ ลองดู1นะครับผม2นะครับผม3ลูกสุดท้าย สไลด์ค้างนะครับแรง recoil นะฮะสวยงามนะครับผมถือว่าสวยงามถอด magazine นี่นะครับถอดออกมานะครับ นี่นะครับเรียบร้อยนะครับลั่นไก ไม่มีลั่นไกได้นะครับ
ทำอะไรอะ
โอเคฮะ ดูลูกในรังเพลิงนะครับอยากเฟี้ยวไม่เคยเฟี้ยวสักทีท่านี้นะครับฝึกมาเยอะแล้วนะ <laughs> ก็ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับรอบจะส่งวันที่ 5 พฤศจิกายน 2563 นะครับผมขอบคุณน้องๆมากๆนะครับ แล้วก็สมาชิกในกลุ่มมากๆเลยนะฮะที่ยังเชื่อมั่นและอุดหนุนเรามาเสมอเลยนะครับโดยเฉพาะน้องทีคายุแล้วก็น้องเกียรติกร นะฮะมา รอบแรกซื้อไปแล้วเนาะเป็น Z88 ดำนะครับรอบนี้จัดอีกตัวนะฮะน่าจะไปฝากเพื่อนหรือเพื่อนฝากสั่งนะครับแต่ก็ดีใจนะครับที่กลับมาอุดหนุนเราอีกทีนึง2กระบอกอีกแล้วนะฮะก็คนหนึ่งนี่ไม่ต่ำกว่า3เนาะเท่าที่เราดูในกลุ่มเนาะ คนหนึ่งนี่ไม่ต่ำกว่า3กระบอกนะครับในกลุ่มเราสมาชิกเรานะครับ โอเคก็ขอบพระคุณมากนะครับมาเป็นลูกค้าของเรานะเราจะได้มาอยู่ในกลุ่มแล้วก็มาแลกเปลี่ยน ความรู้ซึ่งกันและกันนะฮะโอเคก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับอย่าลืมนะครับให้ ID ไลน์ โอนแล้วจะส่งเท่านั้นนะครับตาม ID ไลน์นี้เลยที่ผมขึ้นไว้ให้นะฮะโอนแล้วจะส่งเท่านั้นไม่มีปลายทางไม่มีนัดลงนัดรับอะไรไร้สาระนะครับถ้าคุณมาร้าน search ใน Google เลยบูมแบงกันนะครับพิมพ์บูมแบงกันนะฮะ รับรองมีเส้นทางมาแน่นอนนะฮะแต่ร้านจะเปิดดึกนะครับแล้วก็ปิดประมาณ3 ทุ่มกว่าๆนะฮะต้องเข้าใจด้วยนะครับแล้วก็ไม่ได้สต็อกของนะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe คลิป YouTube ให้ด้วยเพื่อจะได้มาไล่ดู ระบบต่างๆนะครับของปืนแต่ละรุ่นนะครับนะก็มันมีแปลกใหม่มาเรื่อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากไม่มีอะไรแล้วสวัสดีครับ
โอเค ก็เป็นรอบจัดส่งวันที่ 5 พฤศจิกายน 2563 นะครับ ของคุณน้องทีคายุนะครับ ธานาฤทัยนะฮะเป็นลูกโม่ M60 นะครับ หรือว่าของ Eco Light นะครับ ตัว 2 นิ้วสีดำนะครับ ประกับลายไม้กระดุมทองนั่นเองนะฮะ แล้วก็มาเป็นของคุณเกียรติกรสีเพชรนะครับ เป็น Glock 19 นะครับ พร้อมลูก 5 นัด แล้วก็ Z88 หรือ Water P88 เอ้ย P99 นั่นเองขออภัยด้วยนะครับ พูดผิด P99 นะครับ เป็นสีดำล้วนทั้งคู่นะฮะพร้อมลูก 8 นัดนะครับ รวมทั้งหมดนะ ก็เป็นรอบจัดส่งของวันที่ 5 พฤศจิกายน 2563 นะครับ ทั้งสองท่านเลยนะครับแพ็คเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมกดติดตามกด subscribe คลิป YouTube ให้แอดมินด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็มาติดตามคลิปกันใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ